สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาตกปลาเหยื่อปลอมเหมือนเดิมนะครับผมเหยื่อที่ผมใช้เนี่ยก็วันนี้จะเล่นแนวใต้น้ำนะครับผมเพราะว่าหมายมันค่อนข้างโล่งนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ บ่อนี้คือ ผมก็ข้องใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามาทีไรเนี่ยไม่เคยได้ปลาสักทีนะครับ วันนี้ก็ก็ก็ตั้งใจว่าจะมาตกแบบจนกว่ามันจะได้นะครับ ผมก็อาจจะมีหลาย อี พี หน่อยเนาะครับกับบ่อนี้เป็นบ่อเขาเรียกบ่อแก้มลิงนะครับ ผมแก้มลิงของหมู่บ้าน อ่าครับผม ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูสภาพหมายนะครับ อืมครับ เป็นบ่อกว้างๆนะครับ น้ำใสๆแล้วที่สำคัญมันลึกด้วยนะครับ บ่อเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแหละ อืม ครับผม ก็ด้วยความที่ผมข้องใจนะครับ ผมเนื่องจากมาทีไรเนี่ย ไม่เคยได้ปลาสักทีเลย นะครับ ผมก็ลองก็เลยตั้งใจว่า จะเอาตัวใหญ่ ๆ ให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็คือ จะตกจนกว่ามันจะได้ตัวแบบใหญ่ๆอะครับเพื่อนๆเนาะก็อาจมีหลาย อี พี นิดนึงนะครับสำหรับบ่อนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มไม้แรกกันเลยเนาะเดี๋ยวผมเซต เบรกเซตอะไรนิดนึงนะครับผม อืม หน่วงก็จะใช้ชักเบอร์เก้านะเบอร์เก้ากำลังดีด้วย เออเมื่อวานผมก็มานะครับ เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าโอ้โหลมโคตรแรงเลยนะเมื่อวาน อืมครับ เทคนิคที่ใช้ก็จะเป็นกอปล่อยกอปล่อยแล้วก็ยกช่วยบางจังหวะนะครับ บางจังหวะนะครับเพื่อนๆ โอ้ถ้าถ้ามาถ่ายทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็จะไม่ได้ปลาหน่อยละ <laughs> ครับคือถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็คือโอ้โหอาจผมอาจจะเดินผิดทางละ <laughs> โอ้โหปลาตื่นเลย โอเคนะครับผมสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็น Sonic เจ อาร์ นะครับผม ใส่ตะกั่วหยดน้ำสามกรัมนะครับผมก็จะเป็นแนวใต้น้ำนะครับนะ อืมแล้วก็เบ็ดก็จะเป็น Daiwa Alpha นะครับผมสองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็น spool แต่งนะผมใส่ spool แต่งมานะครับผม พี อี สองครับผมช็อคหน้าสามสิบปอนด์แล้วก็คัน Daiwa Bason ครับผมแปดขีดสิบหก ก็จะลองตีแบบย้ำๆหน่อยนะครับทุกคน ถ้ามันไม่ work ไงก็อาจจะต้องย้ายนะครับผมอย่าเลยผมจะย้ายไปเรื่อยๆครับผมย้ายเหลี่ยมย้ายอะไรไปเรื่อยนะ มันก็ต้องมีสักเหลี่ยมแล้ววะ อืม คือถ้าปลากัดนะครับผมคือมันจะสั่นได้ถึงมือที่เราจับคันเบ็ดเลยนะมันจะตึกนะครับ ส่วนจะตึกแบบเบาหรือว่าตึกแบบแรงๆเนี่ยก็ก็แล้วแต่ปลาเนาะ อืม ไอ้บางทีที่ว่าตึกตึกเนี่ยคือไม่รู้ว่าตึกปลากินหรือว่าตึกติดตอนะ แต่ถ้าใช้เบ็ดดีๆก็รู้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดคนตก บ่อยนะเขาก็จะรู้เลยนะครับว่าอาการแบบนี้ติดตอหรือว่าปลากิน เดี๋ยวจะลองขยับมาเรื่อยๆนะ ขยับลึกๆมาเรื่อยๆ ผมว่าปลาปลาช่อนมันก็คงจะอยู่ริมริมฝั่งเนี่ยนะครับผมมันคงจะไม่อยู่ลึกเท่าไหร่หรอกมั้งเนาะ <laughs> หรือมันอาจจะอยู่ลึกก็ไม่รู้นะครับเพื่อน อืมครับโอ้มันขึ้นไกลอยู่นะ อืมดูดิ โอ้โหดูสิเพื่อนโอ้ยดูสิเพื่อนโอ้ยเฮ้ยมันขึ้นใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยตำเบ็ดให้กูหน่อยเด้อ หรือว่าเราจะต้องลองเปลี่ยนสีดูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนสีดูนะครับ สีส้มหมดยังเนาะสีส้ม โอ้โห โอ้นี่ไม่ใช่ หมดแล้วเดี๋ยววะเนี่ย โอ้โหแม่งหมดแล้วเหรอวะเนี่ย เราลองเป็นก้านคอดูนะ เบ็ดมันใส่ได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเบ็ดมัน ไอ้เหี้ย ใส่ตะกั่วเป็นตะกั่วห้ากรัมเนื้อ อืม ลองเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมเผื่อมันอาจจะเจอสีที่ใช่นะ โอ้โหแต่สีเหยื่อผมมีไม่เยอะเลยว่ะ เหลือแต่สีขาวแล้วสีเขียวมีตัวนี้ตัวเดียว ตายแล้วกู ก็น่าได้อยู่ ผมคือปกตินะครับผมก็จะมีเวลามาตกแค่ช่วงเย็นๆเนาะถ้าเกิดวันวันไหนทำงานนะครับเพราะว่า ผมเลิกงานห้าห้าโมงเนาะ ผมเลิกงานห้าโมงกว่าจะมาถึงบ้านก็ ประมาณห้าโมงกว่าห้าโมงกว่าๆ ถ้าวันไหนว่างๆก็จะพยายามมาทุกวันนะครับผม เพื่อที่ว่าคลิปมันก็จะได้ต่อเนื่องเนาะ หืม ไอ้เหี้ยมันขึ้นอยู่ริมริมฝั่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะย้ายก่อน ขึ้นอยู่กลางๆมือนะครับโอ้โห ขึ้นแบบนี้ท้อเลยกู ก่อนกลับก็เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหลี่ยมดูนะ โอ้เหมือนว่าตรงนี้น้ำจะลึกพอได้เลยนะ เฮ้ยกัดวะ เฮ้ยกัดวะกัดวะ เฮ้ยกัดกัดกัด โอ้ยเฮีย อืมอืมโดนนะครับ โดนนะครับ อือหือโอ้แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อือหือ โอ้ อือหือ ว้า
ขายบ่ขายบ่
แล้ว
ขายบ่
โอ้ว่าครับไป ว่าครับพึ่งตกได้แต่ตัวแรกเลย
หมานแต่วะ
โอ้นะครับจังหวะที่ผมตกได้เนี่ยโอ้โหมีคนมาเห็นเยอะอยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆโอ้เหยื่อกระเด็นไปแล้วครับอืม
เหยื่อใต้น้ำอ่ะพี่
อะไรครับ
นี่เป็นเหยื่อใต้น้ำ
ใช่ครับใช่ครับโอ้ไซส์ไซส์นี้ยังไม่ไม่ใช่ปลาที่เราตามหานะทุกคนไซส์นี้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อือโอ้มาแล้วครับ โอ้โหนี่ประมาณครึ่งโลได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่ายังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหาเนาะ เราตามหาไซส์โลนะ ระวังระวัง โอ้ย ไอ้ที่มันดิ้นดีเหลือเกินว่ะเอ้ย เฮ้ เปลี่ยนเหลี่ยมปุ๊บแม่งเอาเลยว่ะ ไอ้เพื่อน ดูดิเป็นไง โอ้โห แต่ว่าไซส์นี้ยังมันยัง แต่ไซส์นี้ยังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหาเนาะ หรอเพื่อน ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร ครับผม ดู โอ้โห เอาสักคำเลยนะครับผมสำหรับปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักห้าหกขีดได้อยู่นะเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้รู้สึก สั่นมากเลยนะครับผมเพราะว่า ผมมาตกหลายวันแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจะเริ่มถ่ายคลิป อี พี นี้เป็น อี พี แรก ครับผม อี พี แรกก็เอาเลยนะแต่ว่าตัวยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยว อี พี สองนะครับผมเดี๋ยวจะ หาตัวที่มันใหญ่ๆกว่านี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ครับสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับก็ Sonic เจ อาร์ เนาะแต่ว่าใส่ตะกั่วครับเล่นเป็นงานใต้น้ำ เหยื่อไม่รู้กระเด็นไปไหนแล้วนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ อี พี นี้ก็คงจะต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาตก อี พี สองให้ดูนะครับผม นี่กับไม้แก้มลิงหมู่บ้านนะครับผมใหญ่มากเลย นะผมว่าเดี๋ยวมันก็มีอีกนะ ไซส์ใหญ่นะ โอเคครับ โหปลาตัวแรก มาสักค่ำเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ตัวก็ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ย ผมว่าสักห้าหกขีดต้องมีนะครับอย่างตัวเนี้ยโอ้ถือว่าใหญ่อยู่ ครับผมถือว่า คุ้มค่ากับสิ่งที่ผม พยายามเนาะ ก็จังหวะที่ผมวัดขึ้นมานะครับโอ้มีคนเห็นด้วยนะ ทีนี้ผมก็ได้แอคเลยทีเนี้ย ครับผมจังหวะที่ปลากัดเนี่ยคือตึกๆเนี่ยคือรู้เลยนะครับว่าเป็นปลา นะครับผมมั่นใจแล้วว่ายังไงก็ไม่ใช่ตอแน่นอนนะครับผมจังหวะที่มันกัด มันกัดปุ๊บเนี่ยผมก็เลยส่งสายนะไม่แปดวิก็สิบวินะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเช็คสายนะครับจนมั่นใจว่าปลามันอยู่เนาะแล้วเราก็ใส่ขึ้นมาเลย โอ้ถ้าเพื่อนๆเห็นช็อต ตอนนั้นเนี่ยคือโอ้โห ผมแม่งโคตรตื่นเต้นเลยนะ เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผมที่ผมตกเหยื่อปลอมได้นะในบ่อนี้นะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาหาไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆโอเคครับผม โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ เราดูชีวิตอะไรนะ อ้าวเรื่อง อ้าวเรื่อง ไอ้
โอ
เฮ้ยโช้ว์ปลาใหญ่
ได้ปลาได้มือเนี่ย
ไม่ได้ปะ
ฝีมือ
เชื่อแต่บังเลย
ฮะ
เชื่อแต่บังเลยบังเชื่อแต่บังเลย
ป่าโท
เชื่อแต่บังเลย
โอ้โห
แต่ว่าตีโดนโดนกว่ามันจะกินเนี่ยกูเอ้ย
แต่บังเป็นไงนี่ของปลาของจริงเขาไม่ใช่ปลาประยุทธ์
โล ไม่ถึง กว่าขีดหรือโล ติดโลละ
เออโอเคโอเค
เกือบมันเออกลับบ้านเลย ดีนะสูอีกจักน้อยหนึ่ง
มีโลมีโลมีไหมเนี่ย
ครับ โอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงหรอกมั้ง เจ็ดขีดนะได้อยู่